วันนี้เป็นครั้งที่9ตรงกับวันที่18พฤศจิกายนพุทธศักราช2568้ารข้าพเจ้าในวิสุวัตโพคาขอเปล่งวาจาสาธยญยพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคำแด่องค์พระเข้าวันปฏิเทละเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จด,ดุล,ดดลดหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาเจา้ทาทั้งหลายโปรดจงมานมทนาในการสวดสาธยอางยาข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนาตารัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันคงแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตะฆาจันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสชสุนันตุสักขะโมฆะังสเกกามีจรูเปกิริสิการาเตจันตาริเควิมาณีติเปรตเจจักกะมีตรุอนนาคาเนเกหะวัตุมหิเขตเตภูมาใจตุเทวาชลทาลาวิสเม ยักกะคันทับนาคาติจันตาสันติเกยังวุณีวราชันนังสาธทบุเมสุนันตุธรรมัสสวนรการุอิยังปัทันตาธรรมัสสวนรการุอิยังปัทันตาธรรมัสสวนรการุอิยังปัทันตาบทสวดนามการสิทธิคถานามุตสาโมะโวรหโตสัมมาสัมพุทธัสสานามุตสาขขวโทรหโตสัมมาสัมพุทธัสานามุตสาขขวโทรหโตสัมมาสัมพุรสาบทสวดสัจจกิริยคถา นัติเมสานังอ like ัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมิขอตุสัพปทานัติเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมิขอตุสัพปทานัติเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมิขอตุสัพปทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุนิโกนาโถอัตถายะสัพปะปินางปูเรตวาปรมีสัพปะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุนตุสัพุปัตถวามหาการุนิโกนาโถขิตายะสัพปะปินางปูเรตวาปรมีสัพปะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุนตุสัพุปัตถวามหาการุนิโกนาโถ สุขายักสัพพปานินังปูเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสังโฆทิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชชนะมาหุตุสัพพุปตะวา สูตรมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมายังพระวาสเกสุวิหารติกะปิลาวุตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสสติงปัจจามาตยภิกขุสัตเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิท้าสหิจโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติพระขาวตังทัสนายนภิกขุสังคัญจะอาตโคจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวนังเอตตาหงศ์สียังโขพระขาวาสเกสุวิหารติกะปิลาวุตุสมิงมหาวเน วาตาภิกขุสังเคนัสติงปัญจมาเตหิภิกขุสัตเิหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหงติพระธรรมตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยาปิเยนะปะขวาเตนุปัสสะกะเมยามะอุปัสสะกะมิตาวะปะขอโตสันติเกปันเจกะขาดาปเสนยามติ อะระโคตาเทวตาเสยยถาปีตนะมาพระวะปุริโสสัมมันจิตังวาปะหังปาษาเรยาภาษาลิตังวาปะหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุอันตรหิตาปะขวะโตปุระโตปาตุระหังสุอะระโคตาเทวตาปะขวะตังอะภิวาเทตวะเอกามังตังอัตงสุเอกามังตังทิตาโหเอกาเทวตาปะขวะโตสันตเกมังคาทังอาภาสิมหาสัมโยปุริสัมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหอิมัง ธรรมะสมัยยังสักิตายวะอัปราชิตะสังคติอัจโคอัปปาราเทวตาพระควโตสันติเกมังคังอภาสิตัตระภิคุสมาทหังสุจิตังอัตโนยุกะมังังสุสาระธิวเนตานิกาเหตวะอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อาตโคปราเทวตาพระควโตสันเกีมังคารถังอาปาสิเชตวาขีลังเชตวาปริจังอินทขีลังโอหัจ,จมะมีชาเตจารันติสุทาวิมลราจักกุมตาสุทันตาสุสูนะคะติอีอาโคปราเทวตาพระควโตสันกมังคารถังอาปาสีเอกจิกุทังเสนังคตาเศนเต ธรรมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเดหังเทวะกายังปริปุเรสันติติอาตโขปขวาภิกขุอามันติสีเยปุเยนะภิกเวรัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาของติตาตังทัศนายะภิกุสังขัญจะเยปิเตภิกเวอะหิสุงอจิตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปขวันตานังเอตตาปนามายวะเทวตาสันนิปติตาอะหิสุงเสยยะถาปิไมยะหังเอตตาหิเยปิเตภิกเวภูสันติ อนาคตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพคะคอนตานังเอตัปนมาเยวะเทวตาสันนิปติตาปวิสติเสยธะปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิพิคเวเทวกายนังนามานิกิตติอิสมิพิคเวเทวกายนังนามานิเทศิสามิพิคเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมณัคิการุตะปัสิตสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุอภะคะวะโตเจสตุสงภวะเอตทะโวจะ สิโลกะมนุษย์กัสสามิยะตะภูมิมาตตสิตาเยสิตาคิริฆารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันดินาโลมะหังสาวิสัมพุโนโูทาตะมนัสสาสุตตาวิปัสสันนมนาวิลาปินโยปัจเตยะตะวาวรนิกพิลาอัตเว ตโตวรมันตยิสัทธาสาวกเกศาเสนนาเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานนภิกขวุเตจะอัตตปะมะกะหลวงสตวะมุรุษะสันสันังเตสัมปาตุระหุยะนังอมารุสานะทศนังอภเพเกสตะมะทักุงสหสังอธหาสตาริงสตังเอกสาสานังอมารุสานะมัทธสุงอภเพเกนันตะมะทักุงทิสาสัพากุตาหุงตันจะสัพพังอภิญญาญาบวะขิตตวานะจักุมารตัวมันตยิสัทธาสาวกเกศาสนนาเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานะคะิกขวเยของกิตติยิสสามิขีรหิอนุอุปสโสสัตตะสหะสาวะยะขาภูมิมากะปิละวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสสิโนมุทัมานาอภิกรรมุภิกขุนังสมิติงวนงังจัสสาหะสาเยมาวตายะขาด้านตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสสิโน โมะมนาอภิกามุภิกขุนังสำมิติงวนังสาตาคีราติสาสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนมมระมนาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเตโสระสัสหาสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนมมระมนาอภิกามุภิกขุนังสำมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายาขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนุบุรัมนาอภิกามุงพิกุนังสามิติวะนังกุมพิโรราชาคั่ยโกเวปุลสานิเวสันังปิญโยนังสตะสหสังยาขานังปิรูปาสติกุมพิโรราชาคั่ยโกโสปาคาสามิติวะนังปุริมจัยทีสังราชาลันโถปสาตติขนะพานังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาวววิจนามาหาปะละอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโน โอระมนาอภิกรรมูวิกูนังสมิติงวนังตะกินัญจะทีสังราชาวิรุฬหโหตปะสารสติคุปตันังอธิปติมหาราชายาสิสีโสพุตตาปิตัสสะพะ้วูนันามามหาภรา

ปุริมาดิสังสัตตาลโถตักิเนนะวิดุนนะโวปชิมินะวิดุปะโถกุเวโรตุนังที่สังจัตตารเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตตาลมนาอันังสุวปนิคปิลาวเทวตสังมายาวิโนทัสาโูจานิกาสถานมายาคุเตนทุเวเตนทุบิภูจะบิภูตุสะจันุกามเสโสจะกินนุขันทุนิขันตุจะปานารโออบะมโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตาโนจะขันโผนารโอราชาฉันโสมโพ อาคูมาจากสิโขเจวะตินพุรุสุริยะวัชสัเอเตจันเยจะราชาโนคณาปสาสะราชุภิโมระมานาอภิการมูปิกุนังสัมมิติมนังอาคูนาภาษานาคาเวสลาสห์ตัชกากรพลัสตัตราอาคูปายาคาสะยาติพิยามุณรัตตระธาจะอาคูนาคาเนสสินโน เอราวัณูมหานาโคสปาคาสมิติงวนังเยนะคราชชสหาสหารติทิภาธทิชาปะเกิวิสุตจักขูเวหายาสติวณมัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอะยันตานะคะราชานามสิสุปันโตเขมมากาสีพุโตสันไน วาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุทังชิตาวชิระหตเถนะสมุทังอสุราสิตาภารโววาสาวะเสเตอิทิมันโตยัสสินุกาลกัจจามหาพิสมาอสุราธาระเวกสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนณมุจิสหสตันจะผลิภุตตานังสภเวโรจนะมะกาสันนหิตวาพลิสเณงราหุปัจอุปาขมุงสมโยธานิพัฒนเตภิขุนังสำมิติงวนัง ปูจเทวาปทวีจะเตโชวายุตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวส่วมุลจะยัสสาสหเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสินโนทัสเตเตทัสทายัสเปนอนตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาบันโตยัสสินโนบุทตปะดะวิกาภูภิกขุดังสัพพิภิกขุดัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยามะชันทศุปนิสาเทวาจันทามังูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุรียมังูปุรคิตานักตันนิปุรคิตวาอาคูมันทะวราหกาวสุนังวาสโวเสธโศสกุปะคับปุรินตโตทัศเสตทัศตกายาสเปนันตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสสินโนมุทามันนาอภิกามุภิกุนังสัมมิติงวะนังอาตาคูสาบูเทวาชละมคีสิขาริวะัริศกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสสินโนมดุนนาสะธรรมมาจะ Ajuta cha ja, anecasa suleya lucira aku aku wasawa nesino tasete tatakaya sapena nataw nino iti manto santi namanto yasasino muthama apikamung pikunang samiting wanang สมานามหาสมานามานุษสามานุสุตมาคิดธาปัตุสิกาอะคูอคูมโนปัตตุสิกาอัฐาหุฮารโยเทวาเยจะโลหิตวัสสิโนปาระคามหาปาระคาอะคูเทวาเยสสิโนตัสเซเตสะทากายะสสพินะนตตะวนิโนยิติมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสสิโนโมระมานาอภิกรรมุงิกุนังสัมมิติงวะนังสุกากระดุมหาอรุณาอะคูไวคณัสสะสะโอทาตะคายะหาปาโมุขาอะคูเทวา อิจักขณาสัทธรรมตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนถนัยังอาคาปชุนโนโยริสาอภิวสติทัศเตเตสะทากายสเินะนตะวันนิโนอิทิมัโตชติมันโตนะมันโตโยสัสสิโนมุระมนาอภิกามุภิกุนังสัมมิติงวะนางเขมิยะตุสิตายามากตะการจายสัสสิโนสัพพิต卡尔ามาเสรษาโชตินะมาจะอาสวานิมานนตินโน อาคูอานาคูปะนะเนมิตาทัศเถรจะนั่ใจกายสะเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตดาว,วาสสม,ามันโตเยสสินโนมูรัมนาอวิกามุปิกุนังสมติงวนงะนังสัตเถรเ,เทวะนิกายาสะเพนะนัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย,ยสัติสัสสะพระพุทธชาติมักิลังโอคาตินะมานาสวัง ตักเขมงข้าตรังนาคังจันดังว่าอสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจัปุตตาอิธิมาโตสหสุสันนังกุมารูติสโสจัตโสปะขาสมิติงุนังสาพพภมโลกานังมหาพรมาพิิสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมังกายุยยัสติโสทัสิตาอิสระอภูปเจกะวะสวัตติโนเตสัจมาชโตอาขาหิโตปริวาริโตเตจัตสเพอภิกันเตสินเทเทวีสัพภมเกมาลเสนาอภิกกามิปัสสะกันนะหัสสะ ปันธิยังเอตคันนะหัตถะพันตะตะราเขนะพันทะวัตถุโวสมันตาปริวาเรตมะวมุจิตะโกจิตังอิติตตะมหเสโนงกนะหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาภูสโกเมโทนายันโตสุวิชโกตถาโสปจุฑาวติสังคุตโตอาัยยังวสิันจักสภัง เอภิญญายะปวัคคิตวานาจะกมมาตตัวมันตยิสัทธาสาวเกยสัสเีนะเตมานะเสนาภิกันตาเตวิชนะภิกขโวเตจะอัสสปามักะดุงสุตวะพุทธสักศาสนังวีตะราเฮปะกามุงในสังลุมปีอินชยุงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายะสัสิชโนมูทันติสหปูเตสาวกาเตเชนีสุตติบทสวดจุลละชัยยะปารกร ะโมเมพุทธเตชะสาระตระนตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรมจะอินทาจะจ,จตุโลกาคัมพีรักขกาสมุทธาปูตุงคังกาจะสพภมะชัยยะปสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสตนะเมรุราช พลนรชีชัยยะชัยยะคัมพีระโสมพีนาเคนทนาคีปิสาจะปูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธนะมุขมุขชาชัยยะชัยยะวดุลณะมุขศาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุละคันทกชัยยะชัยยะคันจะคน นาตุรงสุกะนะผู้ชงสีหะพยักขทีปาชัยยะชัยยะวรุณนมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธณีตะเลสะทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสะทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาพระวักเเคชัยยะชัยยะวรุณนักเขชัยยะชัยยะรักขะเสสุระูุชะ ชัยยะชัยยะรักษเสสุระพุชเดชาชัยยะชัยยะพรมเณรทัคขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสร์ชายชัยยะชัยยะปัชบิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหะโรหะดินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิดุลทกโกวิดุปโกจันทิมาดวิอินโทจะเวนะเตโยจะ ุเวโรวะรุโนปิจะอคิวาโยจะปาชุนโหกุมารโรทะทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะรามูพระวันตุเตชัยยะธโมจะสังโคจะทัศปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธิพระวันตุเตเอเตนะพุธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชยโยปิพ uh ุทธะสิริมัโตอยังมรสะจะปาปิมัโตปราชยโยอคโคสยามโพธิมันเทปมมทิตาชยตถาพรมมะขนามหิสีโนชายโยปิพุทธะสิริมัโตอยังมรสะจะปาปิมัโตปราชาโยอคโคสยามโพธิมันเทปมมทิตาชยตาอินทะฆนามหิสีโนชายโยปิพุทธะสิริมัโตอยังมรสะจะปาปิมัโตปราชาโยอคโคสยามโพธิมัเ อุโคสยามโพธิมันเดโพธิมันเทปะมูทิตาชยตะทาเทวคณาเหหิสโนชัยโยปิพุทธสะสิมโตอยังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาทาสุปันนขณามเมหิสโน,ช,สโน,สสโนสชัยุยปิพุทธสะสริมตโตอยังมารสะจะกปาปิมโตปราชโย อุกโสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตานาคคนามหิสโนชัยโยปิพุทธะสิริมตัวยังมรัสะจะปาปิมตโตปราชโยอุคโสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตานาสพัมมะคณามหิสโนชัยเอ็นโตพุทธยามูลีสักยายังสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโขหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตักลังเกสีเสปัตภิโปคะเรอภิเสกอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมรติสุนักขตังสุมังคลังสุปะพาตังสุอุติตังสุขโนสุโมหุโตจสุยทังพรหมจาริสุปัทเขยังปัทขินังกายกรรมังวาจากรรมังปัทขินังปัทขินังมโนกรรมังปณิทิเตปัทขินาปัทขินานิขตวานละพันตเตปัทขินี ตอัฏฐรัตตาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนอรโรคาสุกิตาโหทะสหาสัพเพหิยาติภิสุนันตุผลโตเยเทวะอสมิงธานนิอธิคตาตีขายุกาสธาผลตุสุกิตาผลตุสัพพธารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัตายุตกาเลปวสันตุวัสสังวัสสาวราหกะ โรคาจุปัฏทาวเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังปัจวาสาวัตถียังวิหารติเชตวเนอนากะปินทิกัสะอารามตีตตตะโคปัจวาภิกูอามันเตสิภิกขะวุติ พะันเตต ah ah ja. aw at ิเตพิกกพระขวัโตปัญจโสสุงภาวะอตทะอุจจะอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาทาตุธรรมติตตาธรรมะนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตาวอภิสเมตาวาจิกขติเทเสติปัญญา เปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมะนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมอภิสมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภะชติอุตานีกรติสเปสังขนาทุกขาติอุปาทาวาพิกวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเปธรรมาอนตติตังตถาคตตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิวรติวิภาชาติอุตานิกโรติสเพธรรมาอนาตัตติอิธมโอจพระควาอัตตมนาเตพิกูพระควาโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดพระเทกรตตคาถาอาติตังนานาวาคะเมยานปะติกังเขนะตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทะตีตมไปหีนันตังอปัตัญจะอนาหตังสิ่งเป็นอันสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจายโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามานุพะรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนขอนแคนเขาเคารพพ่อพูดอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญาม่านางสุเวความเปลี่ยนเป็นเกตีต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตาไหมพรุ่งนี้ะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุนาซึ่งมีเสานามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตาันทิต,ตังตังเวพระเทกรตัตตติสันโตอจิก,กเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกตขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไหมเพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคขณะสเพสังคาราอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังคาราทุกขะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขาร แต่ไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุววงชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุววงมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายาปดิตับพังอันเราจะเพิงตายเป็นแท้มรณะปริโยสารนางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอันนี้จะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาโนคันปัสจาวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียจแล้วอะทิเศษสติจากนอนทับปัชวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขารังอีวะประดุดจังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ละทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตสังขาราสังขารทัง้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปะ ปปาทวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัดชิตตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสัสมูสุขคูความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตตามรติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กําลังตายอยู่มารดิสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวะหังมาริสสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นติเมเอตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิสลังกรรมมังสะพิหิพระไหกตกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุดนันตุโพนโตเยเทวาอาสมิงฐานีอธิคตาทีขายุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุตุขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุตุขาปมุนจันตุสเพยยติกาสุกิตาหุนตุตุขาปมุนจันตุ สเปย์อายาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปรมุญจันตุสเปย์ปิสาสเปย์ยะขาสเปย์เปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปรมุญจันตุสเปย์อาจาริยุปัชชายะสุกิตาหุนตุทุกขาปรมุญจันตุสเปย์นักขตตาสุกิตาหุนตุทุกขาปรมุญจันตุสเปย์เทวาสุกิตาหุนตุทุกขาปรมุญจันตุสเปย์สามะตินังสมิชันตุโวบวสวดบูชาหลวงปู่ทวด นโมพูริสะโตอคันติมายะอิติภาวานโมผูริสะโตคันติมายะอิติภาวานโมผูริสะโตอคันติมายะอิติภควะปฏิทานนักายาเทวตาสันติวิหารละวาสินีถุเปยคะเรปุิคะเรตหิงตหิงตาธรรมธาในนภวันตุปุชิตาโสติงกอรัเตะวิหาระมันธเลเทราจะมัชชานามกาจะพิกโบสาราวิกาธานาปฏิอุปัสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปานะปูตากสวิตาพระวันตุเตชลาปุชาเยปิจะอันตสัมภวสังเสติฐชาติอัตตาโวปปาติกานิญญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกสะกัโณตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรมโมธรรมธราจะปุกลาสังโคหุตุสมะโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัตธโมสเปปิธรรมชารญโนวุตจิงสัมปาบุณยามะธมะธเมอริยปะเวทิเตสัปปสัน ปันนาหนตุสเปปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังระเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุอุทธิภาวายะสัตตานังสมิทธทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติบ,บุทตะกังเอวมัมธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขตุสัพปทา เทวตาอุโยชนัคาถาทุกขปัตตาเจนิสุขภาพเชี่ยปตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกาหุนตุสเปปีปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมพัตตังปุญญาสัมปทังสเปเทวานุโมสตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท่านตุสัทธายะสีรังรักขตุสัพพทาภาวนาพิยต้าหุนตุขเชนตุเทวตาคาตาสุมังคุลคาถาหุนตุสัพพังสุมังฆะลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสธีหุนตุนิรันตัง โอตุสัพพังสุมังคล,งลังนักขตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาพเวนะโสตีโหตุนี้นัตตะังโอตุสัพพังสุมังคลังนักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆาดุภาเวนะ สตีขอนตุนิรันตังสเปพุทธาภระปตาปเจกันนจะยังพลังอรหันตานนจะเตชีะรักขังพามิสโสสเปพระุทธาภรปตาปเจกันนจะยังพลังอรหันตานนจเตชีะรักขังพัธามิสสโสสเปพรุทธาภรปตานปเจกันนจะยังพลังอรหันตานนจะเตชนะรักขังพันธามิสภโส สเปพุทธาปละปตตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาักขงพระธรรมิสสปโสสเปพุทธาปละปตตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชีะาังพระธมิสสโสสเปพุทธาลปตตาปเจกันันจะยังพลังอรหันตานัจะเตชนะาังพระธรมิสสโส S.> สเปือผูทาพระลับตาปเจกันนจะยังพลังอรหันตานจะเตชินะลักษณ์พระธรมิสัพปโสสเปือผูทาพระลับตาปเจกันนจะยังพลังอรหันตานจะเตชินะลักษณ์พระธรมิสัพปโสสเปือผูทาพระลับตาปเจกันนจะยังพลังอรหันตานจะเตชินะนักษณ์พระธรมิสัพปโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารสัญญาพิมุติมลมีข้าพเจ้าขอน้อมข้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบระมราชีนนาพระบระมราชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์คารายขออน,นิสงห่ง,แห,งแห่งบุญกุศลนี้จึงจงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แขวัตาปลอดภัยจากทุกศโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแต่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอใหญ่ได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมันน่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งของเทวดา อีกทั้งขอเทพธิดาเทพเทวดาทั้งหลายผูดได้เนื้อโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิทาเยื่อเสตีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเล็ดได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำานวยผลให้เป็นสิรงมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอ